สวัสดีครับ อยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม นี่ก็เราเช้านี้ครับผมหลังจากกลับมาจากร้อยเอ็ดนะครับผม ดีดย้าย 12 ต้นนะครับผม โล่งๆนะครับผม หน้างานก่อนทำก็จะประมาณนี้นะครับ ดีดย้ายมาตรงนี้นะครับผม หน้างานก่อนทำนะครับผม 2 ต้นนะครับผม ก็ จะกว้างๆนิดนึงนะครับผม ก็จะหลังใหญ่นิดนึง สนใจติดต่องานได้ครับผม 0930631167 นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับผม หรือจะเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับผม หรือจะเป็นเมรุประตูโค้งทำได้หมดนะครับผม ก็เป็นคลิปอัปเดตหน้างานก่อนทำนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผม รอติดตามชมคลิปต่อไปครับผม คลิปส่งงานเลยนะครับผม